สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์ ไงนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft แมพกระโดดอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราหายไปเล่น Roblox มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft แมพกระโดดอีกแล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เหมือนทุกครั้งจะมาดูกันว่าแมปนี้ ผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะในการ จบด่านนี้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ ไงกันด้วยถ้ากดแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นด่านที่1นะครับ โอเค ลุยเลย เราไม่พูดเยอะนะ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ ช่วงนี้ เป็นแผลที่ลิ้นอีกแล้วนะครับ โอเค โอ้ย รอดไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นปุ่ม โอเค ปรับให้เป็นตอนเช้าอ่ะเจ็บลิ้นมากนะอันนี้ โอเคด่านที่2เฮ้ย ก็นั่นแหละนะอาจจะพูดไม่ชัด ก็ อย่าว่ากันนะ เอาละ ฝีมือตกหรือเปล่าไปอยู่ Roblox มานาน โอเค ด่าน3ก็ไม่รู้นะว่ามัน ยากหรือง่ายนะ โอเค ต้องกลับมา เคาะสนิมกันหน่อย เฮ้ย ทำไมไม่ชินเลย เล่น Roblox นานไปหน่อย ด่านที่4แล้ว วิ มันลื่นไปหมดเลย นะ ยังไม่เข้ามือ อันนี้คือ เพิ่งเล่นสดๆเลยนะเนี่ย ด่าน5โอ้ไกลจังอะถึงไหมเนี่ย เอ๊ะ ด่าน1อ๋อเป็น Nether ป่ะลุย โอเค ด่าน2ไม่ยาก บล็อกล่องหนเนาะ ปึ๊บ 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 ไม่ยากไม่ยาก เอ๊ะ โอเค โอ้ย ยังไม่ชินนะ โอ้ โอเค ก็ถ้าใครยังอยากดู Minecraft อยู่ก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะ เพราะผมก็ทำทุกเกมแหละ ทำหมดแหละ ทั้ง Roblox ทั้ง Minecraft อะ โอเค ด่าน5ละ แล้วก็ แฟนๆ Minecraft ก็อย่าเพิ่งลืมกัน โอเค Minecraft คือบ้านไง ถ้า Roblox มันก็หลากหลายใช่ไหมล่ะ โอเค ด่านทะเล Roblox มันก็หลากหลายขึ้น นะแล้วมันก็เป็น แบบ ออนไลน์ใช่ไหมมีคนอื่น นะครับเราแบบโดดคนเดียวไงเหงาๆด่าน2ฝีมือ ยังไม่กลับมา ด่าน3ไปตามทางเหรอ ตายไหมนี่ ตายไหมนี่ อันนี้ไปไง เอ้าไปไงอะ ตาย อันนี้ไปไงอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไปไงอะ แย่ละ แย่ละ บั๊กหรือเปล่านี่ โอเค ไปไงอะ ถามจริง ไปไง ขึ้นก็ไม่ได้ อ้าวบั๊กแล้วผมว่า บั๊กเหรอ ก็ไม่มีทางขึ้นนะ น่าจะบั๊ก แล้วแหละ หรือมีวิธีไปแบบอื่นก็ <laughs> ถ้าใครรู้ก็บอกมาได้นะผมว่ามันน่าจะบั๊กแล้วผมขอ game mode นะ โอเค ขออนุญาต game mode ครีเอทีฟ โอเค นี่ทุบเลย นี่ ผมว่ามันน่าจะบั๊กแหละ โอเค กลับมา game mode survival หรือถ้ามีวิธีมาเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ ด่าน4ละ ผมว่าไม่น่าจะมีวิธีนะเอาฝนตกอีก พิเชอร์ เดีย ปึ๊บโอเค ดีเซอร์เดเซอร์ ปึ๊บ ด่านสองเฮ้ย อะไรอ่ะบอกล่องหนเนาะ อือฮึ ไปไงนี่ อ๋อ ล่องหน ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ โอ้โอ้ โอ้ กระบองเพชร เฮ้ย ฮึบ โอ้ <laughs> อันนี้ยาก เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย แย่ละ โอเค อันนี้ มัน โอ้โหอันนี้ยาก อันนี้ยาก ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่ถึงอีก ฝีมือตกจัดละ ฮึบโอเค สวย ด่านสี่ โอ้โห ใครจะไปโดดทันครับนี่ เฮ้ยถามจริง ใครจะโดดทันเนี่ย มันทันจริงๆหรือ คุณพระช่วย เมาส์ยังไม่ทันเล็งเลย โอ้ เอาละ เหมือนจะง่าย มันคลิกไม่ทันอ่ะ ถามจริง เนี่ยมันไม่ทันคลิกเลยนะ มันบั๊กป่ะนี่ เราจะไปทันจริงเหรอ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยมัน ไม่ได้จริงๆนะ เนี่ย มันเร็วไป มันไม่ทัน ไม่ทันจริง มันไม่ถึงนะ เอาดีบั๊กเปล่า มันต้องนานกว่านี้เอาจริง ผมว่าไม่ได้อะ ไม่ทันหรอก ขออนุญาตเลย <laughs> ผมว่ามันไม่ทันจริงๆเอาจริง บ้าใครมันจะไปทัน โอเคขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมนะ ผมว่าไม่ได้จริงๆผมว่าไม่ทันหรอก มันไวเกิน โอเค นะ อุ๊ย ไม่รู้ว่ามันไม่ได้จริงๆหรือผมอ่อนนะ ฝีมือผมมันตกไปแล้ว ผมว่ามันไม่ทันจริงไวไป โอเคตกยับอะฝีมือผมอะ เอ้ย เอาดีๆ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค โอ้โหบันได ฝนตกอีก แต่ละด่าน ยากจริง ด่าน 4 ฟรีเลเวลอ๋อ มีงี้ด้วย โอ้ นี่ขนาดผมว่าแบบนี้มัน <laughs> แบบนี้ผมว่ามันไม่ได้ยากแล้วเนี่ย โอเคด่านที่1รถถนน เอาไงให้ขับไปไหน คืออะไรนี่ ฮะ บักแล้วมั้งนี่ บักอีกแล้วเลย ปึ๊บ โอเค ด่านที่2 โอ้ไก่แท้ ฝีมือตกจัดเอาจริง โอเคด่าน3ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหนิดเดียว เกือบเท่ละ คุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะว่าอยากให้ผมทำ Roblox หรือทำ Minecraft อยากดูเกมไหน ก็คอมเมนต์มาได้ ทำให้หมดแหละนะ ผมก็เล่นตามอารมณ์ผมอะ <laughs> อยากเล่น Minecraft ผมก็เล่น Minecraft อยากเล่น Roblox ผมก็ Roblox ด่าน4คืออะไรนี่ เอ้า อ๋อให้โดดไปนู่นเลยเหรอเอาดีๆ เอ้า โอ้โห ตกมาฝั่งนี้อีก เสียจัดอะ โอ้โหระดับเทพ ฝีมือตกจัด ขนาดว่าด่านนี้มัน ก็ ง่ายอยู่นะเอาดีๆ คอมเมนต์ลั่นละ นะทำไมพี่อ่อนลงอ่อนขึ้น โอเคด่าน5อ่อนซ้อมนะไม่ได้เล่นนานฝีมือมันก็ต้องมีตกบ้าง เอาจริงละ ฮึบ นี่คือโอ้เขาวงกต โอ้ my god ออกมาได้เฉยด่าน2อะไร คืออะไรนี่ งง อะไร อ่ะ ไปไงนี่ ติดนู่นติดนี่ ได้ส่งบล็อกไปอ่ะ อ๋อ ไงต่อ บักแล้วเนี่ยบล็อกนี้ การ ไม่ได้แล้วอ่ะ นั่นก็ถูกแล้วแหละ โอ้ โอ้ ติดอะไรกันนักกันหนา โอเค ด่านที่ 3/5 โอ้โหโอ้เขาวงกตหรืออะไร เขาวงกตแบบล่องหน ฮึบฮึบ โอเค เลเวล 4 เอ้า อะไรนี่ เอามาโผล่ไหนนี่ โอ้เขาวงกตเยอะจริง อันนี้ คือให้ไปไหนครับเนี่ย โอ้อีกแล้ว อ๋อห้ามเหยียบเพจ โอ้มึนงงงงหลง เฮ้ยทางไหนนี่ แบบนี้ โอเค ขอเซตสภาพอากาศก่อน โอเค โอเคห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ เออ หลงอีกแล้ว ทางไหนนี่ ขึ้นมานี่นี่นี่ นี่ ฮึบ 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 โอ้ ถามจริงเหอะ ใจเย็น ก็หยุดแล้วนะหยุดแล้วนะเอาจริง คือหยุดแล้วไง โอเคใจเย็นเย็นใจเย็นไปช้าๆ ฮึบ ฮึบ โอเค ย่องเลย ไม่วิ่งละ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบโอ้ย ผ่านด่าน 5อะไรนี่ ให้ทำยังไงครับนี่ แล้วผมทำมาแล้วครับนี่ มันไปไม่ได้ เอ้าบั๊กหรือเปล่านี่ บั๊กอีกแล้ว บนนี้มีบล็อกล่องหน เราต้อง อ๋อ เกิดละ โอเค เอะอาจจะบั๊กอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค ยังไม่จบอีก มีกี่ด่านนี่ ไปไม่ได้ลองบั๊กไว้ก่อนผมอะ โอ้มีสองทางทางนี้แล้วกันใกล้ดี เอ้า ไม่ใช่ โอ้ย ล้อหลอกอีก โอเค ปึ๊บ นี่ชิล ไปครับ ไปไวๆ เอาช้าไปละ เอ้ย เป็นอะไรนี่ หลายทีละ หลายทีละ โอเค นี่คือ ไม่ทำอะไรครับนี่ ทุบเลยอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ โอ้ มีปุ่ม อันสอง โอ้ ให้หาปุ่ม ตัวนี้ ปึ๊บ อันสาม หาปุ่ม ปุ่ม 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 ปุ่มอยู่ไหน ปุ่มอยู่ไหนครับ เฮ้ย อยู่ไหนนี่ มาครบทุกทางแล้วนี่ ตรงนี้ โอ้โห ไปซัดสูงเชียว เอ้า ฮะ คือกลับมาที่เดิมเหรอ หรืออะไร ปึ๊บ ยังไม่จบอีก แต่มันเขียนว่า End แล้วนะ น่าสุดท้ายแล้วด้วย หรือว่า Ender เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้โห อย่างไกล เอ้ย ไปถึงจริงดิ อุ้ย เอาดี ฝีมือตกเกินผมว่า ขอโทษเลยคุณผู้ชม โทษเลยเพื่อนๆ นะ เฮ้ย ทำไมไม่ถึงอ่ะ ไม่คิดว่าฝีมือจะตก ขนาดนี้ แย่แล้ว ฮึบ โอเค เล็งมุม เล็งมุม สวย ฮึบ ไม่ถึง ทำไม ฮึบ ไม่ถึงอีก ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ถามจริง เอาจริงๆเถอะ นี่ก็โดดมุมมากแล้วนะ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ อ้าว thanks for playing อ่ะจบแล้ว จบนี้เลย โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็กลับมาเล่น Minecraft กันบ้างนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วย คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามกันด้วย ไม่ว่าจะเป็น Minecraft Roblox หรือจะเป็นคลิปอื่นๆนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย